ไหลตามน้ำ ไปตามคลอง วันนี้เราขอเชิญชวนทุกท่าน ร่วมไหลตามน้ำไปตามคลองบางใหญ่ เพื่อศึกษาเส้นทางน้ำไหล และร่วมค้นหาที่มาที่ไปของน้ำ คลองบางใหญ่ เป็นคลองที่ไหลผ่านตัวเมืองภายในเขตเทศบาลนครภูเก็ต ความยาวประมาณ 8 กิโลเมตร โดยมีต้นสายจากอำเภอกะทู้ จุดเริ่มต้นรับน้ำของคลองบางใหญ่ อยู่บริเวณหลังห้างสรรพสินค้าโลตัส3กอง บริเวณคลองมีแนวสันเขื่อนขนาดใหญ่ ก่อสร้างโดยโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดภูเก็ต เขื่อนทั้งสองข้างสูงประมาณ 5 เมตร คลองมีความกว้างประมาณ 15 เมตร ตลอดแนวคลองจะมีช่องทางรับน้ำจากตำบลรัศดาที่ไหลลงสู่คลองบางใหญ่ ภาพที่เห็นถุงพลาสติกและขยะที่ติดอยู่บนยอดไม้ แสดงถึงระดับความสูงของน้ำในเขื่อน เมื่อไหลตามน้ำไปเรื่อยๆ เราจะพบว่าความกว้างของคลองได้ลดขนาดเหลือประมาณ 10 เมตร สันเขื่อนมีความสูง 3 เมตรเท่านั้น และมีบางช่วงที่เขื่อนชำรุดทำให้น้ำไหลทะลักเข้าไปท่วมบ้านของชาวบ้านที่พักอาศัยอยู่ริมคลอง คลองบริเวณหลังโรงพยาบาลกรุงเทพ คลองบางใหญ่จะค่อยแคบลง มีความกว้างเพียงประมาณ 8 เมตร และมีแนวสันเขื่อนสูงประมาณ 3 เมตร เมื่อเข้าสู่เขตโรงเรียนสตรีภูเก็ต นอกจากขนาดของคลองจะเล็กลง ยังมีสะพานต่ำขวางทางน้ำ และมีท่อระบายน้ำของโรงเรียนที่อยู่ต่ำกว่าระดับสันเขื่อน แม้ว่าน้ำจะไม่ได้เต็มคลอง แต่เมื่อสูงถึงระดับท่อระบายน้ำที่ฝังไว้ ก็จะไหลย้อนกลับเข้าไปในพื้นที่ นี่คงเป็นสาเหตุที่ทำให้น้ำท่วมพื้นที่ของโรงเรียนสตรีภูเก็ต และท่วมพื้นที่ริมคลองบางใหญ่อื่นๆ เราจะพบว่าตลอดสายของคลองบางใหญ่ สะพานในเขตเมืองแทบทั้งหมด เป็นสะพานเดิมที่ก่อสร้างนานแล้ว มีระดับที่ต่ำขวางการไหลของน้ำ เมื่อมีฝนตกหนัก น้ำไหลเข้าสู่คลองบางใหญ่จากทุกที่ และการไหลของน้ำในคลองมีลักษณะเป็นคอขวด ทำให้การระบายน้ำลงสู่ทะเลไม่เร็วพอ จึงทำให้น้ำทะลักเข้าท่วมพื้นที่ของเมือง จากการสำรวจเส้นทางน้ำตลอดแนวคลองบางใหญ่ในเขตเมือง เราพบว่าคลองบางใหญ่ยังจะต้องรับน้ำจากตำบลรัศดาเพิ่มอีกในอนาคต จากโครงการแก้ไขปัญหาน้ำท่วม ในบริเวณห้างค้าปลีกขนาดใหญ่โลตัส ตำบลรัศดา ที่มีการวางท่อ HDPE ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 3 เมตร เพื่อระบายน้ำลงสู่คลองบางใหญ่ ซึ่งอยู่ระหว่างการก่อสร้าง และโครงการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมตำบลรัศดา บริเวณถนนประชาสามัคคี ที่มีการวางท่อ HDPE ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางไม่น้อยกว่า 1.5 เมตร จำนวน 2 ท่อคู่ขนานกัน ผ่านมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต เพื่อระบายน้ำผ่านลงสู่คลองบางใหญ่ หากโครงการดังกล่าวแล้วเสร็จ จะเป็นการนำมวลน้ำลงสู่คลองบางใหญ่ ซึ่งเกินศักยภาพของคลองบางใหญ่ที่จะรับปริมาณน้ำไว้ได้ และถ้าหากยังเป็นเช่นนี้ เขตเทศบาลนครภูเก็ต ก็ยังจะประสบปัญหาน้ำท่วมต่อไป หากเราตามเส้นทางการไหลของน้ำ เราจะพบว่าปัญหาน้ำท่วมไม่ใช่ปัญหาของพื้นที่ใดเพียงลำพัง แต่เราต้องร่วมมือกัน เพื่อแก้ไขปัญหาในภาพรวมอย่างเป็นระบบ ทั้งต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ ถึงเวลาแล้วหรือยัง สวัสดีครับ